นี่คือมอไซค์อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เร็วที่สุดในโลก Production ทดสอบโดย Marc Marquez มันคือ Ducati Diavel V four RS สวัสดีทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival ครับ วันนี้ Ducati มีการเปิดตัวรถ Muscle Cruiser รุ่นใหม่ เอาใจสายบ้าพลังโดยเฉพาะ มันคือ Diavel V four RS โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ที่ถ่ายทอดมาจากรถซูเปอร์ไบค์อย่างบล็อก Desmosedici Stradale V four พิกัด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม ซีซี กำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ใส่กรองอากาศแต่ง คลัตช์แห้ง Evo S T M S B K สปริงคลัตช์ชนิดพิเศษ มาพร้อมวาล์วแปรผัน Desmodromic พร้อมกับเพลาข้อเหวี่ยงหมุนสวนในแบบของรถ MotoGP ทำให้มันมีอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้เร็วที่สุดในโลกสำหรับรถ Production Bike เลย และแน่นอนครับ ผู้ที่มาเค้นสมรรถนะก็คงเป็นใครไปไม่ได้ครับ ต้องอยู่ในมือของดีกรีว่าที่แชมป์โลกอย่าง marc marquez ที่ทำศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ได้ภายใน สองจุดห้าสอง วินาที และ ศูนย์ถึงสองร้อย ใน เจ็ดจุดสามแปด วิ ไม่เพียงแค่กำลังเครื่องยนต์เท่านั้นนะครับ V four RS คันนี้ยังมากับระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอ็ม ยู Ducati Quick Shift สองจุดศูนย์ Ducati Traction Control Ducati Wheelie Control Ducati Power Launch ในส่วนของโครงสร้างครับ รถคันนี้ก็จะเป็นเฟรมอลูมิเนียมโมโนคอกมาพร้อมระบบกันสะเทือนของเออร์ลิน ล้อก็จะเป็นล้อฟอร์ดและใช้สวิงอาร์มแขนเดี่ยวแบบอลูมิเนียม Diavel V four RS มากับดีไซน์ที่โดดเด่นด้วยชิ้นงานคาร์บอนไฟเบอร์ในหลายส่วน ไม่ว่าจะเป็นครอบถัง บังโคลนหน้า ช่องดักอากาศ ครอบเบาะท้าย และนอกจากนี้ตัวเบาะยังปักด้วยด้ายแดง มาพร้อมกับโลโก้ RS และมีการ run เลข number บ่งบอกความ limited อีกด้วยสำหรับ Diavel V four RS ครับ ถือเป็นรถ เอ็ม วาย สองพันยี่สิบหก มันเปิดค่าตัวออกมานะครับ เมื่อคิดเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น เอาเป็นว่าในประเทศไทยครับ จะมีการเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับ อันนี้คงต้องรอติดตามทาง Ducati Thailand กันอีกทีนึง แต่ในตลาด global ครับ มันพร้อมส่งมอบในช่วงประมาณมีนาคมปีหน้า